คอร์สเรียนลายมือเร่งรัด two in one ออนไลน์ ผ่าน Zoom เรียนลายมือแบบมืออาชีพ เรียนครบ จบเป็นนักพยากรณ์ได้ หนึ่ง รับชุดสื่อการเรียน อีบุ๊ก เรียนด้วยตนเองล่วงหน้า สอง พบกันผ่าน Zoom หนึ่ง วัน ยี่สิบสี่ สิงหาคม หกแปด เวลา เก้าจุดสามศูนย์ น ถึง สิบหกจุดสามศูนย์ น สิ่งที่จะได้รับ หนึ่ง ชุดสื่อการเรียน อีบุ๊ก พร้อมคลิป เรียนก่อนล่วงหน้าด้วยตนเอง เรียนรู้ด้วยตนเองผ่านหนังสือคู่มือ อีบุ๊ก คลิปวิดีโอประกอบบทเรียน ครบทั้ง เจ็ด บทเรียน ตัวอย่างลายมือจริง และคลิปพยากรณ์จริง ฝึกเรียนรู้ดูมือจริง สอง เรียนออนไลน์พบกันผ่านซูม หนึ่ง วัน พบกับอาจารย์ Tanapong ผ่านซูม ในคลาส หนึ่ง วันเต็ม ฝึกตีความเส้นหลัก เส้นรอง เส้นอิทธิพล เครื่องหมายดี เครื่องหมายร้าย และทำแบบทดสอบเพื่อรับใบประกาศเป็นนักพยากรณ์มืออาชีพ สาม การวัดผล สอบผ่าน มีงานให้เป็นนักพยากรณ์ ร่วมทีมดูดวง ออกงานอีเวนต์กับ Handhoro สถาบันศาสตร์พยากรณ์ได้เลย สอนโดยอาจารย์ Tanapong lugnakornpol ประสบการณ์สอนลายมือและพยากรณ์กว่า สิบ ปี ผู้เขียนหนังสือ เปลี่ยนลายมือเปลี่ยนชีวิต หนังสือขายดีอันดับหนึ่ง แผนที่ชีวิตบันทึกไว้ในฝ่ามือ หนังสือเรียนลายมือที่สมบูรณ์ครบถ้วน ค่าคอร์สเรียนเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท โทร ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า สี่ ห้า สี่ สี่ ห้า สู่เส้นทางนักพยากรณ์มืออาชีพ เริ่มต้นที่นี่